สวัสดีครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง วันนี้กินข้าวครับ นี่เมนูเราพี่น้อง ยำวุ้นเส้นนะพี่น้องนี่ โอ้โห ล้นจานเลย แล้วก็นี่ ลูกชิ้นชุบแป้งทอดนะพี่น้องนี่ กับน้ำจิ้มเราทำเองนะพี่น้องนี่ แล้วก็ผัดถั่วลันเตาใส่หมูนะพี่น้องนี่ มาครับพี่น้องกินข้าวครับ วันนี้อากาศดีนะพี่น้อง ฝนตกแต่มันหยุดไปแล้วครับ ขอเป๊กจักโบก มาครับกินข้าวพี่น้อง วันนี้ไม่มีส้มตำนะวันนี้ กินส้มตำทุกคืนเลยพี่น้อง มาครับ กินยำแทน มาครับพี่น้องนี่ มาครับ กินด้วยกันครับพี่น้องนี่ มันอ่อนแล้วมันอร่อยนะ ถั่วลันเตาอะ กรอบ เอาขึ้นแล้วไปแล้ว ลูกชิ้นปลาชุบแป้งทอด ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยนะพี่น้อง